สวัสดีครับ แฟนคลับของ The World of Mark Thawin ในช่วงนี้นะครับมักก็มา staycation ที่พัทยาที่โรงแรม Renaissance Pattaya Resort and Spa นะครับ และโรงแรมแห่งนี้มักเคยมาเที่ยวบ่อยแล้ว เป็นโรงแรมที่เป็นลักษณะ premium style นะครับ เหมาะสำหรับคู่รักหรือครอบครัวมา staycation หรือมาพักผ่อนแบบสบายๆหรูหราแบบสไตล์ที่มีความเป็นเอกลักษณ์ การตกแต่งของที่นี่นะครับ ตกแต่งแบบรู้สึกอบอุ่นคล้ายๆ เป็นแรงบันดาลใจจากหมู่บ้านชาวประมง แล้วมักมาหลายครั้งแล้วก่อนอื่นมักต้องไปเช็คอินก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะยินดีต้อนรับสู่เรเนซองพัทยารีสอร์ทแอนด์สปานะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวดื่มน้ำก่อนไหมคะ อันนี้เป็นลาเวนเดอร์โซดานะคะ
อู้เก๋ลาเวนเดอร์โซดา welcome drink นะครับ สดชื่นมาก ช่วงนี้นะครับ บรรยากาศค่อนข้างแบบ อากาศดี ถ้าหากรู้สึกเหงา ไม่รู้ไปไหนที่นี่เป็นอีกแหล่งหนึ่งที่เป็นที่ตอบโจทย์ และสบายๆมากๆครับ คือก็มี Facility ที่ให้ดูแลเราทุกๆอย่างรวมถึงสปาที่นี่เขาก็ขึ้นชื่อนะครับ เพราะสปาที่นี่เขาใช้ผลิตภัณฑ์ของหานด้วย และเขามีกลิ่นที่ เป็นเฉพาะของเขาส่วนตัวด้วยนะครับ มักก็อยากให้เพื่อนๆมาลองพักผ่อนแล้วก็ลองสัมผัสสปาที่นี่บอกเลยว่ามีความสุข
สวัสดีครับพี่มาร์ค
อ่ะสวัสดีครับคุณราน
สวัสดีครับ
พามาเดินชมทั่วโรงแรมหน่อยนะครับ
ได้ครับยินดีเลยครับ
โอเค
โรงแรมเรเนซองพัทยารีสอร์ทแอนด์สปานะครับ
ครับ
ก็เป็นโรงแรมในเครือ Marriott นะครับที่สามารถใช้ Marriott Bonvoy ในการสะสม
ครับ
point ได้ด้วย โดยโรงแรมนี้เป็นแบรนด์โรงแรมเรเนซองที่
อือหือ
4 ครับผมของแบรนด์เรเนซองในเครือ Marriott ในประเทศไทยครับ มีคอนเซ็ปต์ของเราว่าเป็น Premium Lifestyle Beachfront Resort
อืม
เป็นการพักผ่อนในแบบพรีเมียมครับ แล้วก็เป็นรีสอร์ทไลฟ์สไตล์ที่อยู่ติดริมทะเล นะครับ โดยตัวรีสอร์ทของเราเนี่ยอยู่ติดหน้าชายหาดบ้านอำเภอในเขตนาจอมเทียน
อือหือแล้วตอนนี้ห้องมีทั้งหมดเปิดบริการนี้กี่ห้องครับในช่วงนี้
ห้องตอนนี้เราเปิดให้บริการทั้งหมด 257 ห้องครับ แต่ห้องที่ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ฮอตฮิตแล้วก็ขายดีมากๆเลยของเราจะเป็นห้องสวีทขึ้นไปครับ
อืม อื ม
ซึ่งตัวสวีทของเราเนี่ยรวมถึงตัวพูลวิลล่าและตัว beachfront pool villa แล้วเนี่ยมีเพียงแค่ 23 ห้องเท่านั้น
และนอกจากสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันแล้วนะครับ ห้องอาหารที่นี่ก็บริการ 24 ชั่วโมง ที่สำคัญเขามี kids club ด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกๆหลานๆของท่านมาเล่นและพักผ่อนหย่อนใจได้ ที่นี่นะครับมีสระอยู่2บ่อ มีทั้งบ่อเด็กและบ่อผู้ใหญ่นะครับ
สระว่ายน้ำของเด็กๆนะมี water gun มีปืนฉีด
ครับ
มีน้ำพุให้น้องๆได้ enjoy
และตรงสุดนู่นนะครับเขามี beachfront ของที่เราสามารถลงไป อาบแดดหรือไปเล่นทะเลได้ด้วย ที่นี่ก็ดูสะอาดและเป็นส่วนตัวมากๆครับ แล้วช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรไหมฮะ
โปร full board
อือหือ
นะครับ ตัวเนี้ย Stay and Dine เริ่มต้นที่ 4,900 บวกบวก ห้องพักวิวทะเลพร้อมอาหาร 3 มื้อ ตัวห้องพัก Deluxe Balcony Sea View พร้อมอาหาร 3 มื้อเลย คือเริ่มแค่ จะ 5,500 บวกบวก
แฟนคลับของ The World of MarkThawin นะครับ โปรนี้แบบมักว่าเป็นโปรที่สบายกระเป๋าแล้วก็น่าสนใจทีเดียว ถ้าหากว่าสนใจนะครับ จองได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ จองได้เลยทางเว็บไซต์ของทางโรงแรมครับ www.renaissancepattaya.com ครับ แล้วก็สามารถอัปเดตพวกเมนรายการโปรโมชั่นต่างๆ ที่เราจะมีออกมาได้ทางเพจแฟนเพจ Facebook ของทางโรงแรมด้วยครับผม Renaissance Pattaya Resort and Spa ครับ
โอ้ยตรงนี้สวย เออทะเลสะอาด ทะเลแบบหาดโอเค ตอนนี้เป็นการดูแลของทางโรงแรมใช่ไหมฮะหาดตรงนี้
ใช่ครับเป็นชายหาดสาธารณะของทางนาจอมเทียน แต่ว่าทางโรงแรมเนี่ยครับดูแลเป็นสาธารณประโยชน์ให้
อ่าฮะ
เรามีการทำความสะอาดทุกเช้าและทุกเย็น
สะอาดเลย แล้ววันนี้อากาศดีมากเลยอะเนาะแบบว่าอากาศแดดไม่ได้แบบไม่ได้จ้าสงสัยได้ถ่ายภาพได้หลายซีนแน่ <laughs> เออครับ
<laughs> จะรอชมภาพเลยครับพี่
ครับหลังจากที่เข้ามาตั้งแต่เช้าเนี่ยก็เริ่มถ่ายแบบทั้งวันเลย เหนื่อยมากและตอนนี้ก็ได้เวลาที่มานั่ง high tea แล้ว ก็ถึงเวลาที่เราได้เช็คอินเข้าห้องพูลวิลล่าเลยนะครับ ก็ห้องนี้มีความหรูหราอลังการมากพอสมควรนะครับ ห้องนี้เขาเรียก Type Duplex นะครับ มี 1 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำในส่วนข้างบนนะครับ พิเศษด้วยมี Walk-in Closet ด้วย ตอนนี้เขาบอกว่า เบเกอรี่เนี่ยเชฟเนี่ยเป็นชาวฝรั่งเศสทำเองเลยนะครับ และที่แนะนำก็คือสโคลนอันนี้ น่ากินจังปกติมันชอบทานสโคลน หอมมาก เดี๋ยวมาขอ high tea นิดนึงนะ เพราะว่าเหนื่อยมากเลย โอ้ย ครีมเนี่ย นิ่มสุดๆอันนี้ทานกับโอ้ยอันนี้เก๋ทานกับมะม่วง เลิศ นุ่ม เนาะ ต้องทานกับทีเนาะ เพิ่งเคยทานสโคนทานกับมะม่วงเก๋เหมือนกันไม่หวานไป เบเกอรี่นี่หน้าตาน่าทานเลยนะครับเป็นการไม่เสียเวลา มาเดินชมห้องกับมัก นะครับตรงนี้นะครับพูลวิลล่า มีพูลวิลล่าส่วนตัวบรรยากาศโอโถงนะครับอันนี้ความพิเศษของเขานะครับพูลวิลล่าเขาลึกถึง120เซนติเมตรด้วยกันเพราะปกติข้างนอกเนี่ยประมาณ80เซนติเมตรนะครับก็ มีพื้นที่ส่วนตัวโอโถงมากค่อนข้างน่าอยู่นะอบอุ่นมี facility เยอะแยะเลยนะครับตรงนี้โอโถงแล้วตรงนี้ ดีไซน์ให้ดูเป็น modern นะครับตามขึ้นมาบันได ข้างบนเนี่ย เป็นบันไดไม้ โปร่งโล่งสบายมากนะครับสูงมากเลยห้องนี้ไม่แพงนะครับสนนราคา10,000 กว่าบาทเอง 11,000 บวกๆในช่วงนี้ถ้าหากใครนะครับอยากเที่ยวแล้วเที่ยวห้อง duplex อย่างนี้มีจำนวน6ห้องแค่นั้นเองนะครับในโรงแรมเรเนซองส์แห่งนี้นะครับ ว้าว โอ้ จุดเด่นตรงนี้นะครับ เห็นไหม ห้องค่อนข้างแบบ ห้องนอนใหญ่มากว้าว อากาศดีมาก นี่นะเสียดายว่าช่วงนี้เขาเป็นช่วงโควิดเขาไม่เสิร์ฟแอลกอฮอล์นะครับไม่งั้นโอ้โหสุดยอดมากคืนนี้ ตรงนี้นะครับ มองเห็นวิว ด้านในเป็นฝั่งที่ติดชายหาดเลยนะครับอากาศดีมากตอนเช้าเนี่ยต้องรีบตื่นมารับโอโซนตอนเช้าแล้วดูพระอาทิตย์ขึ้นสุดยอดมากเลยครับราคาไม่แพงเลย10,000 กว่าบาททั้งห้อง เนี่ยห้องใหญ่มากและที่สำคัญเขาบอกว่าที่นี่มี walk in closet ว้าว โอ้โถงมากมีไม่ต้องกลัวนะครับถ้าเอาของมีค่ามาวันนี้มักเอามาเยอะเลย ต้องขอบคุณที่มีความสะดวกปลอดภัยอย่างนี้ โอ้ตู้นี่มี2ตู้เลยนะครับ แล้วกระจกเนี่ยกระจกบานใหญ่มาก เห็นไหม ว้าว นี่มีอ่างจากุซซี่ด้วย นะครับ ในส่วนของห้องน้ำนะครับ นี่ ห้องน้ำค่อนข้างกว้างโอโถงโล่งสบาย อ่างจากุซซี่นี่ลงไป 2-3 คนได้สบายเลย แล้วก็สามารถเปิดเห็นวิวข้างนอกได้ด้วยนะครับ กระจกนี่เป็นกระจกนิรภัย ที่มองไม่เห็นข้างในแน่นอนนะครับ ในส่วนของห้องอาบน้ำก็อยากอาบฝักบัวได้เลยนะครับ คืนนี้ฉ่ำอุรามากได้นอนอยู่ห้อง duplex แห่งนี้นะครับ วิวห้องอย่างเงี้ยบอกเลยว่าในพัทยาเนี่ยมักว่า สุดยอดถือว่าเป็นวิวที่สุดยอดโรงแรมหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ สามารถเห็นวิวทิวทัศน์ทั้งเขาทั้งทะเลทั้งสระว่ายน้ำ สุดยอดมาก ยังไงถ้าหากเพื่อนๆชอบรายการ The World of MarkThawin นะครับ อยากได้ให้มัก พารีวิวหรือทำคอนเทนต์อะไร ฝาก inbox มาหามักด้วยนะครับ แล้วครั้งหน้ามักจะพาไปเที่ยวไหนอีก โปรดติดตามชมนะครับ ตอนนี้มักขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย